ได้ไหมลูกได้ไหมสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ช่องการแสงทองมีเดีย Channel วันนี้ก็ทั้งแสงทองฟาร์มแพะนมอำเภอวังสะพุง จังหวัดเลยนะครับ เยี่ยมชมฟาร์มแพะนมอำเภอวังสะพุงครับ แสงทองฟาร์มแพะนมวังสะพุงแล้วก็การแสงทองมีเดีย FM นะครับ พี่น้องที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจในช่วง ที่ผ่านมานะครับตลาดนัดแพะอำเภอวังสะพุง ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับราคาแพะนะครับตามที่ FC แจ้งเข้ามาทั่วประเทศเลยครับ ก็ทั้งภาคกลางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกแล้วก็ทางภาคใต้ด้วยนะครับ พี่น้อง FC ที่ติดตามเราอยู่นะครับ พี่น้องที่ติดตามนะครับ เยี่ยมชมแล้วก็ให้กำลังใจกับเรานะครับทีมงานแสงทองมีเดียแอดเวอร์ไทซิ่งครับ อากาศ เริ่ม ช่วงเย็นนะครับวันนี้หลังจากที่มีฝนมาจังหวัดเลย ขอบคุณนะครับตลาดนัดแพะอำเภอวังสะพุงนะครับ ข่าวของการนัดรวมนัดแพะรวมในช่วง เดือนกุมภาพันธ์นะครับ ก็ เป็นช่วงกลางเดือนที่ผ่านมาของเดือนมกราคมนะครับส่วนตลาดนัดแพะนัดหน้าก็จะเป็นเดือนมีนาคมนะครับตามที่ทางท่านประธานได้แจ้งให้กับเราได้รับทราบขอบพระคุณนะครับท่านประธานโป้งเหน่งด้วยนะครับ ท่านประธานสุริยันด้วยนะครับ อาจารย์สุเจตพงษานนท์ ฝ่ายคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องนะครับกับตลาดนัดแพะอำเภอวังสะพุง กิจกรรมของพี่น้องที่เลี้ยงแพะนะครับในเขตอำเภอวังสะพุงอำเภอภูหลวงอำเภอนาด้วงนะครับเขตอำเภอหนองหิน พี่น้องทางจังหวัดเลยทางเชียงคานนะครับพี่น้องทางด่านซ้ายพี่น้องทางอำเภอเมืองเลย ตลอดทั้งพี่น้องทางอำเภอหนองหินทางผาขาวนะครับ เขตทางจังหวัดเลยครับ วันนี้อากาศมืดนิดนึงนะครับแสงอาจจะน้อยไปนิดนึง ต้องขออภัยด้วยนะครับ กฐินนะครับเป็นอาหารที่แพะโปรดปรานมากที่สุดนะครับในบรรดาวัชพืชต่างๆนะครับ ใบกล้วย ใบ เปลือกสับปะรดนะครับ ใบมันสำปะหลังนะครับเขาก็กินนะครับใบอ้อยก็กิน แล้วก็ใบกระถิน ใบไผ่ เปลือกสับปะรดแล้วก็ใบเปลือกกล้วยนะครับเปลือกกล้วยด้วยนะครับที่เขาชื่นชอบเป็นพิเศษเลย ยาย่ากินเก่งจังนะยาย่านะทุกวันนี้นะ แม่ใหญ่สำลีวันนี้ก็ ไม่ต้องห่วงครับ รวบรวบอย่างเดียว กินเร็วแม่ใหญ่สำลีไม่ต้องห่วง ไม่มีใครได้กินเกินเขาหรอกแม่ใหญ่สำลีเนี่ย ลาล่านี่ก็ มีแต่คนชนก็เลยได้ออกมากินรวมข้างนอก เพราะว่าไม่มีโอกาสได้กินข้างใน ส่วนใหญ่นะครับ นโมนอนที่ไหนนอกวันนี้นะนโม แม่จะพาไปนอนที่ไหน นะครับขอบคุณนะครับตลาดนัดแพะอำเภอวังสะพุงครับราคารวมเดือนธันวาคมนะครับ นัดตลาดนัดเดือนธันวาคมแล้วก็นัดเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับราคาแพะก็อยู่ที่ประมาณไม่เกิน19กิโลกรัมนะครับ110 บาทนะครับ2เดือนนั้นมีอัตราเท่ากันเลยนะครับส่วนเดือนกุมภาพันธ์นะครับยังไม่มีความคืบหน้านะครับเดือนนี้ก็คงจะเป็นเดือนหน้านะครับสำหรับตลาดนัดแพะอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยด้วยนะครับทางอำเภอเอราวัณด้วยพี่น้องที่เลี้ยงแพะขุน ตลาดนัดแพะรวมหรือว่าตลาดนัดแพะส่งออก นะครับ นัดแพะที่มีความเคลื่อนไหวตลอดนะครับ กำลังจะบอกถึงพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงแพะเริ่มต้นเลี้ยงแพะในช่วง ต้นฝนนี้นะครับก็ เป็นช่วงที่บอกว่ากระแสของการเลี้ยงแพะนั้นอาจจะ drop ลงนิดหนึ่งในเรื่องของ สภาพอากาศหรือว่าฤดูกาลที่กำลังจะเริ่มต้นก็คือฤดูฝนนะครับก็ช่วงหน้าแล้งปีนี้นะครับบรรยากาศก็น่าจะ เป็นที่ ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าฝนปีนี้ก็ต้องบอกว่ามาเร็ว กระแสนะครับความนิยมของการ เลี้ยงแพะด้วยนะครับ ทางเกษตรกรที่เลี้ยงแพะ วันนี้ก็ต้องติดตามกันดูนะครับว่าเป็นอย่างไรสถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างครับ
ไม่ถึง
เอามาอีกแล้ว
มันไม่ถึงมานี่มายืนตรงนี้แล้ว มายืนตรงนี้แล้ว
โปรพิเศษวันนี้โปรพิเศษมาแล้วโปรพิเศษ กฐิน รอบเย็นรอบบ่าย ได้กินเปลือกมันนะครับมีเปลือกมันที่เขาชื่นชอบ อันนี้นะครับเปลือกมันวันนี้อาหารค่ำนิดนึง มา6 โมงกว่าเลย อย่านี่นะ ชนกัน วันนี้ก็ติดตามนะครับขอบคุณมากครับสำหรับท่านที่กด Subscribe ติดตามช่องกดกระดิ่งช่องให้นะครับ กฐินรอบเย็นนะครับวันนี้ก็ช่วงหลัง 18 นาฬิกานะครับอาหารเย็นมา ส่วนช่วงกลางวันก็จะ ไม่ค่อยมีเวลาให้กับดูแลแพะในช่วงกลางวันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายช่วงแดดๆให้ ชามี่ตัวนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์หลักที่นี่นะครับ ตัวใหญ่มากนะครับตัวนี้1 ปี 3 เดือน ตัวใหญ่มากครับ บรรยากาศมืดๆนิดหนึ่งนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยสำหรับท่านที่ติดตามอยู่นะครับ ออโต้เงียบๆนะวันนี้นะอย่าเสียงดังนะลูก ดูยาย่ามทำดิ
ไม่น่ารักคีรติ
ยิปซี
ชื่อเล่นนี่ยิปซี
ชื่อจริงคีรติ
คีรติโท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 อันนี้นมนะครับนี่ไม่ใช่
น้องยิปซีคีรติแสงทอง
อันนี้เนี่ยตัวเมียนะครับตัวนี้น้อง
มีนม
ยิปซี
คีรติแสงทอง
คีรติแสงทองโอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่นามสกุลพ่อเลยเหรอลูก แม่ไม่ธรรมดานะเนี่ย
โอ้
แตกหมด
ขอบคุณนะครับ
เรียบร้อย
FC ที่ติดตามผลงานของน้องยิปซีอยู่ตอนนี้ทั้งน้องนโมในน้องนโมขอชมหน้าหน่อยครับ
แค่เด็ก
ขอดูน้องนโมหน่อยนะครับน้องนโมนี่
แค่เด็ก
ทอกเกนเบิร์กบอนะครับทอกเกนเบิร์กบอ นิสัยดีตั้งแต่เกิดนะตั้งแต่ยังไม่ได้เกิดอ่ะนิสัยดีนะครับตัวนี้
พี่การเขาชอบแพ้ตัวนั้นยิปซีนะ
ยิปซีตัวนะยิปซีนี่เป็นบอ
ขามันสวย
ชามี่นะครับบอเป็นสายเนื้อนะครับทั้งพ่อและแม่เลยครับแต่ว่าตัวนี้ก็เป็นสายนมพ่อสายนมทอกเกนเบิร์กนะครับส่วน ตัวแม่ก็คือบอนะครับตัวนี้บอเลือดสูงนะครับก็ นี่ก็นิสัยดีมาตั้งแต่ยังไม่ได้เกิดเลยตัวนี้นะครับ
ป้า
น้องนโมนะครับ แล้วเรื่องสีสันอะไรต่างๆไม่ต้องพูดถึงนะครับเขามีความสวยมากๆเลยตอนนี้ราคาเริ่มต้นที่ 10,000 บาทนะครับตัวนี้ก็ติดต่อได้เลย FC ของช่องการแสงทองมีเดีย Channel นะครับ ชมบรรยากาศของการที่จะให้คุณผู้ชมได้ชมนะครับ ทั้งเปลือกสับปะรดทั้งเปลือกมันทั้งเปลือกกล้วย แล้วก็ทั้ง บรรยากาศในช่วงเย็นๆนิดหนึ่งวันนี้นะครับขอบคุณนะครับ FC พี่น้องที่ติดตามช่องการแสงทองมีเดีย Channel นะครับแสงทองฟาร์มแพะนมอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยด้วยนะครับพี่น้องที่ให้กำลังใจติดตาม ทีมงานของเราวันนี้อากาศแสงระดับแสงสว่างไม่พอ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับต้องขออภัยสำหรับแสงสว่างนะครับไม่เพียงพอวันนี้ ขอบคุณมากๆครับสำหรับ EP นี้ครับลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับฝากกด Subscribe ติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ